รถกระบะแคปสภาพสวยพร้อมใช้งานมาอีกแล้วนะครับ และเจ้าคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo Champ ตัวรถเป็นปี 2014 แล้วก็เป็นตัวรุ่นย่อย 2.5J เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดาครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์กระบะอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับ ที่ดูแลรักษาง่ายซ่อมง่ายอะไหล่มีเยอะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ D4D 2,500 ซีซี เครื่องยนต์สภาพเดิมๆ ไม่เคยมีการปรับแต่งแก้ไขดัดแปลงอะไรมานะครับ รถหน้าหลังเดิม โครงสร้างเดิม คานหน้าเดิม ที่สำคัญน็อตตัวถังไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยขยับ โคมไฟทุกดวงเป็นของเดิมจากโรงงาน สภาพสวยใสไม่เหลืองหรือว่าแตกลายงา คันนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับ ประตูแคปสามารถเปิดปิดได้สะดวกสบายในการขึ้นลงไม่ต้องพับเบาะ เบาะโดยสารคู่หน้าเป็นเบาะผ้าของเดิมจากโรงงาน สภาพสวยสะอาดไม่มีขาด เบาะแคปด้านหลังก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะครับ โดยรวมเนี่ยสภาพภายในไม่ช้ำไม่โทรม อุปกรณ์ภายในและช่องแอร์ไม่มีชำรุดหรือว่าแตกหัก พวงมาลัยของเดิมไม่เปื่อยไม่ลอก เครื่องเสียงวิทยุของเดิมจากโรงงาน ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะ เลขไมล์ปัจจุบันเลขไมล์แท้วิ่งมาเพียง 170,000 กว่ากิโลเมตร ส่วนกระบะด้านหลังรถคันนี้ไม่เคยใช้งานบรรทุกหนักนะครับ พื้นปูกระบะสภาพสวยมากๆ พื้นกระบะไม่มีผุมุมตะเข็บทั้งสองฝั่งสภาพเดิมๆรอยอาร์คอยู่ครบทุกจุด และสำหรับราคาขายผมขออนุญาตตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้ที่ 199,000 บาทครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวัน พิกัดของร้านเราอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพครับ ส่วนช่องทางการติดต่อก็สามารถกดดูได้เลยนะครับ ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าในคอมเมนต์ด้านล่างครับ